โอ๊ต ส่งงานครับส่งงานด่วนแป๊บเดียวใครที่เพิ่งเข้ามาคอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยกดแชร์เป็นสาธารณะครับ ช่วงนี้ก็การแข่งขันสูงเหลือเกินนะฮะ ราคาก็ขึ้นไม่ได้แต่มันเสือกโดนตัดราคาอีก นะครับ มีมาตรฐานทำงานเซตเตอร์โบหน้าตาแบบนี้ แม่งก็จะเอาหน้าตาแบบอื่นอีกนู่นนี่นู่นนั่นอีก เอาคันไหนดี GE GK หรือ FC นะครับไส้เดิมทุกคันนะครับไส้เดิมคือไส้เดิมจริงๆนะ ไม่มีแคมไม่มีสปริงวาล์วไม่มีก้านไม่มีลูกไม่มีมั่ว เดิมๆเซตเตอร์โบอย่างเดียว จบงาน 59,000 นะครับเป็น reflash จบ 59,000 นะครับเป็นใส่กล่องจบ 70,000 กว่านะครับ อันนี้ใส่กล่อง2ใบนะครับ reflash ผมไม่รับนะครับรุ่นนี้ต้องใส่กล่อง2ใบนะครับ จบงานลื่นๆเนียนๆนะครับ ส่งงานก็ประมาณ200ม้านะครับ ม้าไม่เยอะครับม้าไม่เยอะแต่ม้าแท้ม้าทน เอาคันไหนก่อนครับจะเอา GK หรือเอา FC 1.8 ก่อนครับคอมเมนต์มาเลยครับเอา GK ก่อนหรือเอา FC 1.8 ก่อนครับคอมเมนต์ครับ เอา GK หรือ FC 1.8 ก่อนครับไล่ข้าง A ถ้า C Turbo ครับ สีส้มไม่ได้ลองอะดิสีส้มเขาไม่ได้มานี่เขาทำไปนานแล้วสีส้มทำไป2ปีแล้ว3โอ้โหสีส้มไม่ต้องมี5-6 ปี
4 ปีแล้วพี่
5 ปีถ้าทรงเนี้ย5 ปีต้องมี นี่อ่ะพาไปดู
อันไหน5 ปี
สีส้มอ่ะเกิน
โอ้ยเกิน ผมทำงาน5 ปีคันนี้
เป็น10อ่ะ
ทำสีก่อนผมมาทำงานอีก
คันนี้ไม่ต้องมี8 ปีอ่ะ เซตโบเนี่ย วันนี้มาอัปเกรดหน่อย ดูครับกดแชร์ให้ผมหน่อยครับ A และ C Turbo เดี๋ยวส่งงานแล้ว
ตอนแรกเปลี่ยนสีขาว
นี่ครับผมไม่มีนะวางบนอะไรผมวางเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ ดูงานผมเรียบร้อยแบบนี้ครับ กริป ไม่มีนะเทอร์โบวางบนอะไรเวอร์วางไม่มีนี่เรียบร้อยงานเรียบร้อย นะครับ ปัดเงาสวยงาม ท่อแบบนี่ดูโค้งดูเหลี่ยม สวย คันไหนก่อนครับคอมเมนต์มาครับคันไหนก่อน โอ้ช่วงนี้กูเห็นโอ้เซตเทอร์โบกันจังเลยเหี้ยมึงเลิกทำเป็นเองแล้วเหรอ ไอ้ที่โมโม NA แรงๆเสือกมาทำเทอร์โบตามกูไหมวะ เห็นปะ เมื่อก่อนโอ้โหมันต้องแบบเทอร์โบมันไม่เฟี้ยวน้าแจ่มอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ NA นี่เครื่องดงเครื่องเดิมมูนั่นไอ้เหี้ยแม่ตอนนี้ทำเทอร์โบตามกูหมดแล้ว เนี่ยทำตามกูโมเยอะด้วยชิบหาย มาเหอะช่วงนี้เริ่มว่างแล้วไอ้สัตว์ประทานได้หมดอ่ะ ขอบคุณครับดาว500ดวงขอบคุณครับ อ้าวสาวกแต่ละสำนักก็เข้ามาดูแล้วกันใครที่ไม่ทำที่ผมไม่ทำที่อื่นก็ลองเข้ามาดูได้มึงทำที่อื่นมามึงจ่ายเท่าไหร่แล้ววิ่งยังไงเข้ามาดูได้ ดูความเร็วแล้วมาจับกับรถตัวเองดูนะครับ เปรียบเทียบกับรถตัวเองดู เอา GK ก่อนเนาะอ่ะ วิธีดูการส่งงานของผมนะครับดูง่ายๆขับเนียนไหม น่ารำคาญไหมงานโขกหรือเปล่ามีตรงมีท่อโขกไหมวิ่งดีไหม0 100เท่าไหร่ นะครับ0 ถึง 100เท่าไหร่นะครับแล้วก็0 ถึง 200เท่าไหร่ลองดูนะครับลองดู อ้าวทุกอย่างมีให้ชม นะครับ เฮ้ยไม่ต้องหรอกก็มันมีนั่นแล้วมีตัวล็อก
มันไม่มีที่มันติดหรอกวะ
ปิดแค่ไฟหน้า ไป ไส้เดิมแท้ๆครับไม่มีมั่ว ออโต้ไส้เดิมกดแชร์หน่อยครับ กดแชร์เป็นสาธารณะให้หน่อยขอบคุณครับขอบคุณดาวครับ ไม่ได้มีแบบหมกหมึกนะแล้วก็ส่งงานไม่เยอะนะครับคันนี้ส่งงานง่ายๆ นะครับสเต็ป คันนี้ใส่กรองนะครับ โอ้โหตัวท็อปด้วยอืดดิ เครื่องเดินเงียบๆนุ่มๆนะครับ เดินเบานุ่มๆเงียบๆแอร์เย็นๆแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนะครับ ไส้เดิมนะครับไส้เดิม เนี่ยคืองาน AZC อ่ะเปรียบเทียบกันดูครับห้องเครื่องเรียบร้อย ห้องเครื่องแบบเรียบร้อยเรียบร้อยใช้งานแบบรถบ้านทั่วไป นะครับ เดิมคือเดิมจริงๆใครที่ไปทำที่ไหนมาเวลาเขาบอกเดิมไม่รู้เดิมหรือเปล่า นะครับแล้วก็ ใครที่ทำอู่อื่นก็มาดูได้นะครับมาชมได้เปรียบเทียบผลงานดูครับ ลองฟังเสียงผมไม่มีแบบ โอ้นี่ขนเสียงของข้างหลังยังดังกว่า นะครับอันนั้นเสียงของท้ายรถนะครับ แล้วก็พูดหลายครั้งแล้วว่าเวลาที่จะมาลองรถให้แม่งเก็บของให้กูด้วยแม่งก็ไม่เก็บกันนะครับช่าง แบกของมาเต็มรถ จับเวลาดูนะครับ 1,500 ออโต้ CVT นะครับ ไล่ข้างเทอร์โบเดิมยันน็อตนะครับ ราคาจบงานรวมจูน 59,000 ถ้าใส่กล่องก็ 70,000 กว่า นะครับมีให้เลือกนะครับ2ราคา พร้อมจับเวลาดูไหมครับ พร้อมจับเวลาไหมครับออโต้0ถึง100 0ถึง200เท่าไหร่ครับ นะครับ อีกหน่อยนะต้องถามลูกค้าว่าอยากได้แบบแรงหรืออยากได้เสียงฟิวฟิวโชว์ห้องเครื่อง โชว์ห้องเครื่องสวยๆแต่วิ่งหมาไม่แดกมันก็ไม่ใช่นะ ฟิวฟิวมันมีทุกคันแหละครับเนี่ย มันฟิวทุกคันแหละแต่ผมไม่ใช่สายแบบหลอกควายอ่ะ ผมสายชัดเจนนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันเราไม่ว่ากันครับ การตลาดของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ นะครับอ่ะ ลองดูนะไปนะ ไปออโต้ ไล่ข้างออโต้นะครับ AZC Turbo ครับ ไม่ต้องมาจอดโชว์ฟิวฟิวไม่ต้องมา อะไรอะไรแรปเล็บอะไรไม่มีนะครับ มีกล่องไม่มีกล่องต่างกันประมาณ8ตัวครับ แต่เวลา เนี่ยแล้วไม่เห็นถึง200ม้าเลยผม170ม้านะครับเดี๋ยวให้ดูวิ่งแบบนี้ ผมเห็นที่อื่นเขาวิ่งช้ากว่านี้200ม้าอันนี้ นี่ แค่นี้เอง แต่เผอิญมันม้าแท้เว้ย มันม้าแท้ๆครับ ม้าแท้มันก็วิ่งดีครับ นะ เป็นไงได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ไหมครับ นี้ถือว่าได้ไหมครับ เนี่ยใช้งานขับธรรมดาก็เสียงเงียบๆเห็นไหมได้ไหมครับ นะ ได้ไหมครับ โอเคนะ พอไหม ต่อไปเป็น FC บ้างนะครับ ต่อไปเป็น FC บ้าง โอเคไหมครับสำหรับ GK ไล่ข้าง AZC งานเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้นะครับ อ่ะคิวต่อไปครับ Civic FC นะครับ ไม่มีนะไอใส่อินเตอร์เวอร์เวอร์ ไฟไม่โชว์นะครับ เห็นชอบโชว์กันจังเดี๋ยวนี้ไฟไม่โชว์ใครที่จูนสมัยโบราณไปอยากไฟไม่โชว์ทำได้นะครับ เซตเตอร์โบไฟไม่โชว์นะครับ นี่คือ AZC นะครับ ใครอยากจะไปลอง ของใหม่ ที่ไม่ใช่ผมก็แล้วแต่คุณนะครับใครชอบงานจบไม่ต้องเป็นหนูลองยาไม่ต้องเป็นเหยื่อการตลาด ก็เข้ามานะครับ ชัดเจนแบบนี้ ไฟไม่โชว์ อินเตอร์ไม่ใช่พวก F55 จีนเกตดี้ปลอมลูกละ 3-4 พันไม่ใช่ นะครับ ไม่มีอินเตอร์นะครับ วันไหนครับทำไส้รอมาเป็นเดือนแล้วครับถ้ารอไม่ได้บอกผมเลยเดี๋ยวผมโอนเงินคืนเลยครับ เดี๋ยวผมโอนเงินคืนเลยครับ เดี๋ยวผมโอนคืนเลยครับ นะครับ ถ้ามันมีปัญหามันไม่เสร็จมันต้องมีสาเหตุนะครับถ้าคุยกับลูกน้องผมแล้วเขาแจ้งไปแล้วนะครับรอไม่ได้ผมคืนเงินครับ เดี๋ยวผมคืนผมไม่ทำแล้ว ผมไม่ทำแล้วครับ โอเคแล้วครับ ผมบอกแล้วเสร็จเดี๋ยวแจ้งนะครับถ้ามันไม่เสร็จแสดงว่ามันมีปัญหาอะไรอยู่ถูกไหมครับ ผมเห็นถามมาหลายรอบแล้ว ลูกค้าคนนี้คันไหนวะที่บอกเดือนยังไม่เสร็จอ่ะคืนตังค์ไปเลย
ก็คันที่ก้านขาดไง
อ้าวแล้วเขาไม่รู้เหรอ
ดูดิ
คันไหน
คันที่ก้านขาดที่จะเอารถกลับไง
แล้วเขาไม่รู้เหรอรถเขาต้องเสร็จวันไหนอ่ะ
ก็บอกไปแล้วว่าติดคิว4 คัน
แล้วเขาไม่เข้าใจเหรอ
ดูเวลาได้นะพี่ไม่น่าถึงเดือนนะ
โหปัญหาเยอะคนเนี้ยถ้างั้นน่ะคนเดิมอีกแล้วเหรอ
คนเดิมคนนั้นแหละ
ก็งั้นก็ไม่ทำแล้วไม่ทำจบงั้นก็ไม่ทำเพื่อไปแล้วอู่เพื่อนเขาเลย หงุดหงิดว่ะ
คนเดิม
มึงแจ้งเขาบ้างปะล่ะว่ารถเขารออะไรมึงแจ้งเขาเปล่า
ดูรายลักษณ์อักษรพี่
แจ้งเขาไปว่าไง
รถลูกค้ารอ4 คิว
แล้วเขาไม่รู้จักเขาว่าคิวเหรอ
4 คิว
เหี้ยลมดีๆไลฟ์ลมดีๆลมดีๆแล้วว่ะ
วันที่15 พฤษภาคม
อ้าวเขาทิ้งรถวันไหน
วันที่สไลด์มา
สไลด์มาที่บอกจะเอาออกไปทำที่อื่นใช่ไหม
ใช่ใช่สไลด์
ที่จะเอาไปทำที่อื่นใช่ไหม
สไลด์มาคือ
คือแบบถ้าแบบไม่
2 พฤษภาคม
หลายรอบแล้ว
2 พฤษภาคมคือวันที่สไลด์มา
สไลด์มา2 พฤษภา
วันที่7 พฤษภาคมโอนเงินมาวันที่15 พฤษภาคมผมตอบไปเลยว่ายังไม่ได้เริ่มครับติดคิว
15 พฤษภาติด4 คิวยังไม่ได้เริ่ม
วันนี้วันที่20ผ่านมา5
อ้าว
วัน
เพิ่งคุยไป5 วัน
ใช่
แล้วไงต่อ แล้วเขาจะถามมาทำไมวะ มึงคุยไม่รู้เรื่องเหรอมึงคุยลูกค้าไม่รู้เรื่องมึงบอกเขาเลย บอกไม่ก็เอาไปทำที่อู่ที่เขาจะสไลด์ออกไปทำเอาออกไปเลยปะ ไม่เหมือนคนคุยไหมครับมึงคุยเขาเคลียร์ปะ ลายลักษณ์อักษรก็พิมพ์ไม่เหรอ
ลายลักษณ์อักษรก็พิมพ์แล้ววันที่
แล้วคิวมันก็มีมันก็ตามคิวดิ
ครับ และ
กูไม่เข้าใจว่ะ ไม่หรอกบางทีเราแม่งความสามารถในการแบบจิกลูกค้าแบบนี้ความสามารถอู่เราไม่พอเว้ย จริงๆมันต้องเหมือนแบบอู่อื่นเขาอะอู่อื่นเขาแบบเย็บแม่ตีหัวเข้าบ้านก่อน เบิกแม่งเยอะๆแล้วค่อยดอง
ได้เดี๋ยวจัดให้ถ้าจะเอาแบบ
จริงๆเราต้องเปลี่ยนแนวเว้ยโอ๊ต
เอา ถ้าเอาแบบสันดานหมา
จริงๆเราต้องเป็นอย่างนั้นเว้ยโอ๊ตกูบอกเลยอู่เรามันจริงๆมันง่ายมันแบบง่ายๆชิวๆไม่ได้เว้ย
โอเค
มึงทำแบบทำตัวเป็นอู่สันดานหมาเลย
ได้
ตีหัวเข้าบ้านโม้แม่งเยอะๆ
โอเค
ขิงเยอะๆแม่งอยากได้เหี้ยอะไรรับได้หมด
โอเค
คิดแพงๆจบสมัยนี้ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว มึงดูมันก็มีงานกันทุกอู่อะไอ้ที่แม่งขี้โม้ขี้โม้มันก็มีงานทุกอู่เว้ยกูเห็นมันก็อัพคลิปทั้งวันแหละไอ้เหี้ยม้าโม้ไอ้สัตว์ ไม่ผมจะประมาณได้ไงอะครับลูกค้าครับในเมื่อรถผมบอกแล้วว่า4 คิว แล้วรถทำไส้อะครับถ้ารถทำไส้4 คิวนี่คือรถทำไส้เนี่ย การทำรถทำไส้นะครับรถที่เพิ่มแรงม้าสูงๆไหนจะเสร็จประกอบเครื่องคันหนึ่งก็ต้องมีอาทิตย์2 อาทิตย์ ประกอบเสร็จอาทิตย์หนึ่งจูนตรงนู้นกว่าจะจบ คุณไล่ไปดิคันหนึ่งใช้เวลากี่วัน ใจร้อนใจร้อนผมเห็นเย็ดแม่สุดท้ายพังมามึงก็ไปอู่3อู่4โอ้ตายเลยปวดหัวว่ะกำลังอารมณ์ดีๆแม่งเอ้ย กำลังไลฟ์สนุกสนุก พาหงุดหงิดอีกแล้ว ชอบมาถามเลยในไลฟ์แบบเนี้ย ไม่โทรคุยไม่รู้เรื่องไงวะ จริงผมเจออย่างนี้บ่อยมากเลยไม่ใช่วิธีโทรคุยแม่งมาถามในไลฟ์ ที่ถามในไลฟ์มันผมไม่ชอบอ่ะพูดจริงๆเวลามาตามงานในไลฟ์อ่ะ ผมแม่งเป็นงี้ด้วย FC 1.8 นะครับ เอาผมถามหน่อยเว้ยเอาอย่างคันเนี้ยเอาผมถามมาผมพูดเลยก็ได้เอา ผมไม่สบอารมณ์อยู่แล้วอะแล้วต้องเอาอย่างนี้นะเว้ยผมมาคุยกับลูกค้าเนี่ยผมพยายามทำความเข้าใจนะเว้ยอ่ะผมถามนิดนึง ไหนๆก็ไหนๆเอาเดี๋ยวจะหาว่าผมแม่งปัญญาอ่อนนะเว้ย อย่างคันเนี้ย ลูกค้าเนี่ยเซ็ตเทอร์โบกับผมอ่ะผมจำได้แล้วเพราะตอนแรกผมไม่รู้ว่าคันไหนนะครับผมก็ต้องไปด่าไอโอ๊ตต่อ ลูกค้าเนี่ยเซ็ตเทอร์โบกับผม เซ็ตเทอร์โบเสร็จมีการพิมพ์ถามมา ในข้อความว่า step นั้นเท่าไหร่ให้ผมอธิบายว่ามีอะไรบ้างสุดท้ายเนี่ยไปเอาข้อมูลมาจากอู่แฟดเรซซิ่ง ไปเอาข้อมูลจากไออู่แฟดเนี่ยมาถามผม ว่าทำอย่างนี้อย่างนั้นมีอะไรบ้างส่งแรงม้าเท่าไหร่สุดท้ายแจงราคามาเนี่ยอู่แฟดเนี่ยก็ไม่ได้ถูก เอารถวันที่สไลด์เอารถมาฝากไว้กับผมบอกเดี๋ยวทำ วันดีคืนดีไปมีข้อมูลจากอู่แฟดเรซซิ่งมาจะสไลด์รถออก ผมถามหน่อย ไอโอ๊ตแม่งก็บอกสไลด์ไปเลย ลูกค้าแบบนี้ผมก็โอเคเจอลูกค้าผมเรียกมาคุยเกิดอะไรขึ้นถามไปถามมาสรุปรถพัง เซตเทอร์โบกับผมไปพัง นะครับ พัง แล้วไปถามข้อมูลอู่อื่นมาจะมาเปรียบเทียบให้ผมตอบแบบชัดๆว่าทำกับผมมีอะไรบ้างแบบไหนบวกลบคูณหารไปราคาก็ไม่ได้ต่างกัน ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบมาเปรียบเทียบกับราคาอู่อื่นแล้วอย่างผมอะเป็นคนที่อ่านข้อความเนี่ยผมอ่านข้อความเนี่ย ใครอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมเป็นคนที่สามารถตีความหมายจากเพียงแค่ข้อความได้ว่าอารมณ์ตอนนั้นคืออะไร อ่ะ เพราะตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้เลยผมเห็นคำพูดมาเนี่ยผมคนเนี้ยผมพิมพ์บอกลูกค้าเลยว่า ลูกค้าถามมาเลยทำแบบนี้ไปเห็นรถรุ่นพี่มาวิ่งได้แรงม้าเท่านี้ทำเท่านี้ส่งงาน300ม้าผมบอกเอางี้ ถ้าไปถามรถรุ่นพี่มา ผมก็บอกเลยว่าผมทำให้คุณในราคาเนี้ย แต่ แรงกว่ารถรุ่นพี่คุณผมพิมพ์ไปแบบนี้เลยนะลองไปถามลูกค้าได้ว่าจริงไหมผมบอกเลยไม่ต้องอะไรมากครับไม่ต้องมานั่งให้ผมสาธยายหรอกว่าทำอะไรบ้างแต่ผมคิดราคาเท่านี้ แต่แดกรถรุ่นพี่คุณ เอาไหมผมเป็นคนแบบนี้ง่ายๆอ่ะสุดท้าย ไปถามราคาแฟดเรซซิ่งมานู่นนี่นู่นนั่นผมบอกเฮ้ย ถ้าผมทำแรงกว่าแฟดเรซซิ่งจบปะแค่นั้นคุยง่ายๆ นะครับ อ่ะ พอถึงเวลาปุ๊บ อันนี้ผมไม่ได้ด่าลูกค้านะผมอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมบางทีมันอารมณ์มันเกิด นะครับ อ่ะแล้วรถทำเทอร์โบกับผมไปไม่พังเลยนะ ไปทำอะไรรู้ป่ะ ไปใส่ปรับ boost ไฟฟ้า ใส่ปรับบูทไฟฟ้าแล้วไปปรับเพิ่มบูทรถไส้เดิมไปใส่ปรับบูทไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มบูท ไม่ถามผม แล้วก็ไม่รู้แม่งไปใส่ที่ไหนถามลูกค้าลูกค้าก็ไม่บอกผมถามว่าลูกค้าครับ ไปใส่ปรับบูทไฟฟ้าร้านไหนมาแล้วร้านไหนเขาใส่ให้ เขาไม่มีจรรยาบรรณเลยในการใส่ปรับบูทไฟฟ้าใส่กับรถที่แม่ง เป็นเครื่องเดิมเซ็ตเทอร์โบแล้วใส่ให้ปรับได้ยังไงลูกค้าแม่งปรับปุ๊บ2 วันพังไส้แตกก้านขาด ถ้าถามน้าแจ่มน้าแจ่มก็ไม่ขายให้ น้าแจ่มก็ไม่ใส่ให้ลูกค้าก็ไม่โอเคไม่ชอบอีกน้าแจ่มแม่งปากเสียกวนส้นตีน ถามอะไรไปก็ไม่ตอบจะซื้อไอ้นี่ก็ไม่ขายอ้าวสุดท้ายไปซื้อที่อื่น แล้วผมถามลูกค้าว่า ร้านไหนว่าใส่ให้คุณล่ะแล้วไปใส่ปรับให้อ่ะ แม่งก็ขายให้เฉยๆผมถามแบบนี้ถ้าผมพูดผมกลับเป็นน้าแจ่มคนเดิมอ่ะผมเป็นน้าแจ่มที่ใส่อารมณ์เหมือนเดิม นิสัยเดิม ด่าเขาว่าใส่ปรับบูทให้ลูกค้าได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นอีกเอาอีกแล้วนะด่าร้านอื่นอีกแล้ว ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะไปทำร้านไหนในเมื่อกับมึงมึงไม่ขายกับมึงมึงไม่แนะนำแล้วพอลูกค้าไปใส่ร้านอื่นมามึงก็ด่าลูกค้ามึงก็ไปด่าร้านอื่น เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ด่าแล้วไง แล้วลูกค้าก็ไปเผชิญกันเอง แล้วเป็นยังไงอ่ะ พอไปใส่ปรับบูทต่อมารถแม่งไส้เดิมไปปรับบูทเพิ่มพังไงไส้แตก นะครับเพราะนั้นเวลาที่ผมบอกว่าติดคิวหรือเวลาที่บอกว่าเสร็จแล้วแจ้ง หรืออะไรก็ตามแต่ผมเข้าใจลูกค้าว่าอยากจะได้รถ คันนี้ผมรับเรื่องแล้วลูกค้าอยากได้รถวันเกิดเอาไปใช้ผมอ่ะถ้าเป็นคนนี้ผมจำได้ผมก็อยาก จะให้ทำให้เสร็จ แต่คือต้องเข้าใจครับ นะครับ ว่า มันติดคิวอื่นอยู่ผมเร่งให้ใจเย็นๆนะครับ ประเด็นคือ ไอ้ร้านที่ไปใส่ปรับบูทให้เราแล้วทำเครื่องเราพังเราไม่ไปจี้มันบ้างอะทำไมไม่ให้มันรับผิดชอบบ้าง ทำกับ A ถ้า C ไปใช้ยังไงมันก็ไม่พัง ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยพอไปใส่ปรับบูทมันพังขึ้นมาเนี่ย เขารับผิดชอบเราไหมล่ะ ผมอะอาจจะเสียนิสัยที่อายุเยอะนะครับผมก็จะพยายาม แบบเหมือนแบบไม่ชอบให้ลูกค้าทำอะไรแบบผิดๆอ่ะ ผมเป็นคนที่ไม่ตามใจลูกค้ามันก็เป็นข้อเสียเว้ยแล้วพอเวลาจี้มากๆผมก็โมโห นะครับ เร่งให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าจ๋าแต่อย่ามาถามหน้าไลฟ์เพราะบางทีผมไม่รู้หรอกว่ารถคุณคันไหนชื่อคุณเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของรถคันไหน เดี๋ยวพอพูดจาอะไรแรงๆออกไปก็เสียความรู้สึกกันอีก นะครับโอเคผมขอส่งงานต่อนะครับ FC 1.8 นะครับ เทอร์โบไม่ใช้เทอร์โบจีนวางบนเก็ตตรงเก็ตดี้ปลอมลูกละ 3-4 พันผมไม่ใช้นะ F55 ผมก็ไม่ใช้นะครับ ผมใช้เทอร์โบสูตรของผมของใหม่แกะกล่องวางล่างวางคว่ำ นะครับไม่วางบน นะครับท่ออินเตอร์เดินคมๆปัดเงาสวยๆ boost ไม่เยอะ นะครับ boost ไม่เยอะเน้นใช้งานม้าไม่โม้แต่น้ำมันหมดนะครับตอนนี้เดือดร้อนกูแล้วไง นะครับน้ำมันหมด นะครับขออนุญาตส่งงานต่อนะครับ ลองมาดูนะครับ 1.8 ออโต้นะครับวิ่งยังไง นะครับ มาดูงาน AZC นะครับ บูทไม่เยอะใช้งานเนียนๆคันนี้ส่งงานแค่ประมาณ200ม้า นะครับรถวิ่งเยอะแล้วนะครับ 126,000ขออนุญาตไม่เค้นมากนะครับ ล้อใหญ่นะครับขอบ18เบรกโตโอ้โหเฮะนะครับไม่ใช่ขอบ17นะครับ ตีนปลายก็อาจจะขึ้นช้ากว่ารถที่ใส่ล้อเล็กนะครับ ลองจับเวลา0 100ดูนะครับว่าวิ่งอย่างไรนะฮะ0ถึง100 0ถึง200กับ FC 1.8 Auto AZC Turbo นะครับ จับเวลาดูนะครับทุกคนพร้อมไหมครับ โอ้โหเพลงดังซะด้วย พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วบอกนะครับ จับเวลาดูนะครับ ไป น้ำมันหมดแล้ว พอยัง โหน้ำมันไม่เหลือแล้วอะ นิ่งๆเนียนๆไม่กล้าจุ่มแล้วอะน้ำมันมันเกลี้ยงเลยอะ น้ำมันเหมือนเข็นเลยอะ โอเคนะ ตามนั้นเนี่ยรถวิ่งแสนกว่าคันนี้ไม่เค้นนะครับ ถ้าเป็นสมัยที่ FC ออกมาใหม่ๆ 1.8 โอ้โหผมแทงไฟมากกว่านี้ วิ่งผิวเลย นะครับวิ่งผิวเลย โอเคนะ แค่นี้นะ คันนี้ไม่ได้เค้นมากรถวิ่ง130,000นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับจุบุย